สวัสดีเพื่อนชาวฟินเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมศิลา วันนี้มาอยู่กับเกม Mirror's Edge เป็นเกมที่เก่าเหมือนกันครับ สองพันเก้า เลยเห็นไหม แต่ว่าผมว่าเล่นสนุกมากเลยอะ ก็เป็นเกมแนววิ่งครับ วิ่ง parkour วิ่งไต่นู่นไต่นี่ไต่ไปเรื่อยๆ คล้ายๆสไปเดอร์แมนหน่อยๆ แต่ไม่มีใย ก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมเล่น story mode ปกตินะครับ เออผมเล่นไปสัก พักหนึ่งแล้วล่ะ แต่จะกลับมาเล่นใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดตายบ่อยเกินเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอานะครับ ก็ ไปดูกันเลยเล่น เล่น normal
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive.
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while. And now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds. Pretty slick, huh? Celeste's on runaround duty, so get to her and just go with the flow, okay?
อ่า ก็ อันนี้เหมือนเป็นโลกอนาคตนะครับ แล้วก็คือความศิวิไลซ์เข้ามาแทนความป่าเถื่อนของพวกป่าใช่ไหมครับ แล้วเราก็เป็น แล้วก็แบบมันจะมีพวกคน คนที่ ยอมรับความเปลี่ยนแปลงพวกนั้น กับพวกที่ไม่ยอมรับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกล้องคอยติดตามเราตลอดเวลา พวกที่ไม่ยอมรับก็จะถูกเรียกว่า criminal นะครับ แล้วเรา เป็นขบวนการ Mirror's Edge นะครับ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือพวกนั้น ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องอะไรมาก ก็ไปดูกันว่าเป็นยังไง แต่ที่รู้คือวิ่งมันครับ เฮ้ย ไร เออ อย่างนั้นล่ะ พวกเราครับพวกเรา
There she is. Get after her.
เฮ้ย เอ๊ะ เปิดมาก็เฟลเลย <laughs> มา
There she is. Get after her.
ฮึบ อ่า
Hi, Faith. Welcome back.
เราชื่อว่าเฟสนะครับ
Didn't think we'd be seeing you so soon.
แต่ที่เรามาฝึกเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเราห่างสนามมานาน เราก็ต้องมาฝึกใหม่ ผู้หญิงคนนั้นชื่อเซล follow เซลอะไรสักอย่าง แต่เราเรียกว่าเซลนะครับ พระใต้กำแพง เฮ้ยนั่นมันพระกระโดดกำแพงนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย balance balance เป็นลูกเสือเลยครับ <laughs> ก็มันจะต้องตามเส้นทางสีแดงนะครับ บางทีก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินบ้างนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ก็ต้องเล่นกันให้คล่องครับ ไม่งั้น ด่านจริงจะแบบ เออ ตายบ่อยมาก เพราะว่าเส้นทางมันเส้นทางมันบอกไม่ชัดด้วย เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย โอเค ดูเล็บ ดูเล็บ มือเท่อะ เอ๊ะ เปลี่ยนมุมครับ เปลี่ยนมุม โอเค เอออันนี้ท่านินจาเลยอะ มาละ ผิว ผิว ระวังตกนะ ระวัง ระวัง นี่ก็เป็นการกด คิว เพื่อกลับตัวระหว่างกลางอากาศ นี่ครับ ก็เป็น first person อย่างที่เห็น ซึ่งผมว่าโฟร์มันดีมากเลย มันไหลลื่นแบบผิวอะ ผิวไหวอะ นะ มีลูกเล่นหลายอย่างนะครับ ถ้าชีวิตจริงก็นะ คงรู้กันอยู่ว่าเป็นยังไง อันนี้มันเกมนะครับ แต่บางคนที่ยุโรปรู้สึกว่าจะ ดังมาก ฮิตมากนะครับ กีฬาชนิดนี้ parkour เขาเรียกว่า parkour free running ก็ได้ เออ ก็คือวิ่งไปตามตึกต่างๆเนี่ย แต่มันจะเสี่ยงอันตรายมาก อันนี้เป็นการเหมือนถ่ายเทพลังออกไปนะครับ ตอนที่เราหมุนตัว อ้าว fail มันเป็นพูด ก็คือมันจะถ่ายน้ำหนักเราไปที่หลังครับ ทำให้เราไม่เจ็บข้อเท้าเวลากระโดดลงไปสูงๆอ่าคราวนี้ถึงฉากต่อสู้แล้ว สอนต่อสู้
Merc wants me to run you through some sparring. You know how he is. You ready? Okay, come on.
โอเค ดูใช่ไหมว่าเขาจะทำอะไรอ่ะ อื้ออ่ารับทันครับ ย่อ เออ spacebar แล้วเมาส์ กระโดด เตะ อื้อ หงาย ชิป เออ
All right, Faith. Let's run through some weapon disarms,
นั่นเล่นปืน ไม่เล่นปืน
just in case.
เด็กๆ หนูๆ ครับ อย่า อย่าเล่นกับปืนครับ มันเป็นสิ่งที่อันตราย ซึ่งเราต้องปลดอาวุธ เอ่อ อ้าว เอ๊ะ โอเค อย่าเล่น เออ บอกว่าอย่าเล่น เออ อุ๊ย แล้วเราเล่น โอ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่ Battlefield
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
ก็บอกให้สู้กับศัตรูหนึ่ง ศัตรูหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเดียวนะครับ ถ้าสู้โดนลุมจะแพ้ เฮ้ย อย่า อย่า บอกว่าอย่าเล่นปืน คลิกเมาส์ขวานะครับ เพื่อปลดอาวุธ แล้วก็มีฉาก slow motion ตบหัว slow motion ตบหัวบอกว่าอย่าเล่นปืน มันอันตรายรู้ไหม <laughs> แล้วเราปลดอาวุธนะครับ
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing.
เย้
Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going.
See you later, Faith.
เราก็มีงานเข้ามานะครับ เราไปทำ มาไปเล่นเลย เออ อุ้ย ต่อยใคร <laughs> เฮ้ย ที่เรากดชิปแล้วก็ย่อ ย่อแล้วก็เตะ <laughs> ต่อยไข่ร่วงเลย Electronic Arts Present Dice Production ทีมเดียวกับ Battlefield นะครับ เสนอ Mirror's Edge ดูความผิวครับ ความผิว เฮ้ย สไลด์ไปแล้ว กระโดด อ้าว ไม่กระโดด เฮ้ย โดดแล้วหมุนตัว นั่นไง ดูความอิสระเสรี เราเหมือนนกเลยอะ บินได้ แอร์เกียร์หรือเปล่า <laughs> กระโดด อู้ อย่าทำตามนะชีวิตจริง คงไม่รอดไปได้ เอ๊ะ Financial District บ่ายสอง
Yeah, yeah, I'm sure the birds are real impressed, Faith, but once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work? Get Celeste in position for a handoff. You need to get the delivery to her. She'll be near the communications tower ahead of you.
มันบอกให้เราไปเอาของอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเราต้องวิ่ง เกิดมาเพื่อวิ่ง ไต่สลิงเป็นสไปเดอร์แมน นะความพลิ้วไหวของเกมนี้มันขั้นเทพครับ ตามเส้นสีแดงนะครับ เออนี่ balance ตัวใช้เดี๋ยวเออเออตกตกตกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค
You're taking your sweet old time. Celeste's getting pissed. She's almost at the comms tower and you ain't. Get moving and give her the bag. Cell will take it from there.
เขาบอกว่าเซลล์มันรอเรานานแล้วนะ เอ้ย อะไรวะ เนี่ยครับ ถ้าชีวิตจริงมันจะเป็นยังไงครับ ถ้า ถ้าทำกันอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นยังไงอะ ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ เออ แล้วถ้าเกิดแบบในชีวิตจริงเงี้ย มันไม่มีเหล็กอะไรที่มันจะแข็งแรงอย่างเงี้ยเสมอไปอะ โดนทีนึงก็เสร็จ เฮ้ย เข้ามาในห้องแล้ว เสร็จเลยนะ ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยด้วย ดูแลนะครับ
Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off.
อ้าว ปึ๊บ อ้าว เป็นไรวะ กระตุก อ้าว เป็นไร ฮึ โอเค ขึ้นแล้ว ขึ้นดิ อ๋อ ตอนแรกมันจะมีกระเป๋าตรงนี้นะครับ มันบอกว่าในแมปจะมีกระเป๋าซ่อนอยู่สามใบ ซึ่งเราต้องหา ซึ่ง ผมไม่เคยหาเจอเลย <laughs> มีคน นี่ครับ บอกว่าถ้ามันหมาหมู่เราต้องหนีอย่างเดียว
Just get the hell out of there.
อย่า อย่า อุ้ยอุ้ย
Wires are going crazy. Get out of there, Faith.
คือความจริงเรานัดเขาไว้นะครับ แล้วเราก็งงว่าทำไมมันหักมาไล่ยิงเราอย่างนี้
I'm patching Celeste in. You there, Cel?
What the hell's happening? I can hear gunshots, and that bird seems a little too curious.
เซลล์ก็งงครับ เพราะว่า
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
เอ้า ผมโดนตรงนี้ตลอดเลยอะ อุ้ย เฉียด ตามเส้นสีแดงไปครับ
Blues ahead. You're gonna have to get through them.
อู้อู้มันยิงมันยิง เฮ้ย ยอดหน้ายอด หน้า
Yep, I can see Faith now.
ทำไมมันยิงเราวะ มันบอกว่าเป็นงานง่ายๆครับ ซึ่ง เออ เออเกือบตายแล้วไหมล่ะ
Get to Celeste. There are more blues on the way.
Come on, Faith. C P F on your tail.
โอเคเจอเจอเซลล์แล้วนะครับ
Hey, throw me the bag!
เอากระเป๋าไป
Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough, Cell.
I'll be fine.
โชคดีเพื่อน
Shit,
มันเล่นหนักเหมือนกัน นั่นไง มันมาอีกแล้วหมาหมู่ วิ่งดี วิ่งอึอึ ขอมา รับครับ
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
City Eye โอเค เออ เนี่ยเราเทพล่ะความพลิ้วไหว โชว์มือเดียวด้วย มันเป็นเกมนะครับขอย้ำ โอเคอ่ะเอ้ย ลง
This was meant to be a low-key job. Why the hell were they shooting?
เอ อ
What did you do, Faith?
อุ้ย
Nothing.
มันมี sniper ไหม
They just opened fire.
เนี่ย อ้าวมัน หนีไปแล้ว
Don't know what the hell's happening. I'll ask around. Get your ass back to base, Faith.
โอเค ก็ขอจบ episode นี้แค่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม Like และ subscribe ซึ่งมันเป็น chapter แรกด้วยก็อยากให้ไลค์กันมากๆ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม Like และ subscribe สวัสดีครับ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว หนึ่งคนหนึ่งแม็กหนึ่งคนหนึ่งแม็กหนึ่งคนหนึ่งเออ ว้าว เฮ้ย มึงต้องตามไปฆ่ามันอย่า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 เย้อ้าวไอ้ได้ assist เฉยๆวะ ใครแม่ง last shot